สวัสดีค่ะ พบกับช่องนัทนิสสันนะคะ วันนี้จะพามาชมรถที่นัทจะเตรียมส่งมอบค่ะ คันนี้ค่ะเป็น Terra Sport นะคะ ขับ สี่ ค่ะ ก่อนจะไปรับชมกันนะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนัทนิสสันกันค่ะ ไปชมกันค่ะ สำหรับรถที่เราจะส่งมอบกันวันนี้นะคะ จะเป็น Nissan Terra รุ่นสปอร์ตขับ สี่ ค่ะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สีเทานมค่ะ คันนี้จะเป็น Terra รุ่นท็อปนะคะ แล้วก็จะเป็นการตกแต่งแบบสปอร์ตค่ะ ก็คือเป็นการตกแต่งสีดำๆนะคะ ทางด้านหน้าเนี่ยนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำค่ะ พร้อมกับตัวสัญลักษณ์นะคะ ตัวอักษร Terra นะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีเทานมค่ะ ส่วนทางด้านล่างนะคะ กันชนด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ ด้านล่างก็จะมีกาบกันกระแทกสีดำนะคะ กระจกหูช้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นวัสดุตกแต่งนะคะ ชุดแต่ง Midnight ที่แถมให้นะคะ ก็มาติดด้านข้างตรงนี้สีดำเช่นกันค่ะ บันไดข้างสีดำค่ะ มือจับประตูนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ คิ้วกันสาดแถมให้ค่ะราวหลังคาสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถค่ะ แล้วก็มาที่ทางด้านหลังค่ะ ด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะคะ ตกแต่งสีดำเช่นกันค่ะ มาที่ด้านล่างด้วยค่ะ เอ่อ ตรงนี้นะคะก็จะตกแต่งสีดำเช่นกันค่ะ รุ่นสปอร์ต แต่ว่าถ้ารุ่นอื่นนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมค่ะ ด้านล่างนะคะ กันชนด้านล่างก็จะตัดกับสีดำค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมทางด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะ Terra รุ่นสปอร์ตเนี่ยค่ะ การตกแต่งนะคะก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ โทนด้านในเป็นสีดำค่ะ ส่วนรุ่นอื่นจะเป็นสีดำแดงเบอร์กันดีค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นรถหล่อๆคันนี้ค่ะ ซึ่งเราจะเตรียมส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าที่บ้านค่ะสำหรับโปรโมชั่น Nissan Terra นะคะ จะมีดอกเบี้ยนะคะ ศูนย์จุดเก้าเก้า ค่ะ ดาว ยี่สิบห้า สี่สิบแปด เดือนค่ะสำหรับสนใจโปรโมชั่นแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวน้อย ดอกเบี้ยถูกๆแบบนี้นะคะ หรือจะอยากหรือว่าจะสนใจเป็นสิทธิ์ลูกลูกค้าราชการ หรือลูกค้าเก่าก็สามารถแจ้งนัดได้ค่ะ โทรมาหานัดได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห หนึ่ง หก เก้า เก้า เจ็ด ค่ะ ก่อนจะจากกันก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ จะได้มีคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าอยากชมแบบไหน อยากดูตัวไหนเป็นพิเศษก็แจ้งมาในคอมเมนต์ได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ